สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ วันนี้เรามีซิ่นหมักโคลนนะคะ ต่อเชิงตีนจกสวยๆ เอามาฝากเลยนะคะ ช่วงนี้เทศกาล เกษียณนะคะ แล้วเรามาชมกันนะคะ เอาเป็นผืนแรกกันเลยนะคะ ผืนแรกก็จะเป็นซิ่นหมักโคลนต่อเชิงตีนจกนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนต่อเชิงตีนจก ก็จะเป็นสไลด์สีนะคะ อาจะเริ่มจากสี สีออกประมาณสีกะปิปูนแห้ง สีชมพูเข้มนะคะ สามารถจะเข้ากับเสื้อได้ทุกสีเลยนะคะ แล้วเชิงตีนจกของเราเป็นงานทอยกดอกนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ท่านใดรอคอยสีนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เราส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สีนี้เลยนะคะ สองพันห้าร้อย บาท มาดูผืนที่สองนะคะ ผืนที่สอง ผืนที่สองก็เป็นสไลด์สีเหมือนกันนะคะ แต่เชิงเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณสีเขียวสีแดง อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เรามีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปนะคะ ก็มาชมกันนะคะ นี่เลย สองพันห้าร้อย บาท อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ สนใจผืนไหนก็ทักทายกันมานะคะ งานดีๆไม่ได้มีตลอดนะคะ งานดีๆนี่ก็ทอช้ามากเลยนะคะ แต่คนก็จะจับจองกันไวนะคะ สีสวยมากเลย สีสไลด์นะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนที่สามมาแล้วค่ะ ผืนที่สามก็จะเป็นสีแบบอมชมพูปูนแห้ง อยู่ในสีอยู่ในผืนเดียวกันนะคะ ลายก็สวยมากเลยนะคะ ข้างบนจะเป็นสีออกกะปิกะปินะคะ ปูนแห้งแล้วก็สไลด์สีมาเป็นสีออกชมพูเข้มๆ ต่อเชิงนะคะ เชิงเด่นมากนะคะ เชิงเด่นมาก สีสวยมากนะคะ มันดูยาวๆใช่ไหมคะ อ่า ดูอย่างนี้นี่เนี่ยอย่างนี้เนี่ยสวยมากเลย เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ สีจะอยู่ประมาณนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เรามาจับจองกันนะคะ นานๆถึงจะได้มีมานะคะ ทอช้ามากเลยนะคะ อันนี้เป็นลายดอกบัวนะคะ ลายดอกบัวยืนพื้นสีแดง ยกดอกประมาณสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนนะคะ เขียวมะนาวนะคะ เขียวมะนาวประมาณนี้เลย สีนี้ขายดีมาก สีนี้ขายดีมาก เชิงจะเป็นตัวนี้นะคะ เชิงจะเป็นตัวนี้ อ่า ยืนพื้นด้วยสีแดงนะคะ ยกดอกสีเขียวนะคะ ยืนพื้นสีแดงยกดอกสีเขียวนะคะ สวยทุกผืนนะคะ ขอบอกเลยว่าสวยทุกผืน แล้วก็ทอช้ามากนะคะ ถ้าวันไหนทอเสร็จเราก็จะมาทำคลิปให้จับจองกันนะคะ สีอ่าเขียวนะคะ ยกดอกสีเขียวแล้วยืนพื้นด้วยสีแดงนะคะ เอฟ ซี จะรู้เลยว่าสีนี้ขายดีแล้วก็ไปไวนะคะ จับจองกันมาได้นะคะ มาดูอีกผืนหนึ่ง สีเหมือนกันนะคะ สีเหมือนกันแต่ว่าเชิง เชิงก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ใครไวใครได้นะคะ สีเดียวกันนะคะ สีเดียวกัน สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีเขายืนพื้นด้วยสีแดง แล้วก็ยกดอกสีเขียวนะคะ สีเขียว แล้วก็เชิงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จับจองกันมานะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง เพิ่มมาอีกห้าสิบ บาทนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ จับจองกันมาค่ะ มาอีกสามผืนสุดท้าย วันนี้วันนี้มีหลายผืนเจ้า นะคะ อันนี้ก็คือแต่ละผืนเขาจะมีความคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะจะสไลด์สีเหมือนกันนะคะ สีออกโทนเขียวๆนะคะ โทนเขียวนะคะ เขียวหมดเลย แล้วก็อ่ะยกดอกสีประมาณ ยกดอกสีเขียวอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ายืนพื้นเขาเป็นสีแดง สีทอง แล้วก็สีออกประมาณอ่าเขียวเข้มนะคะ อยู่ประมาณนี้เลย เชิงก็สวยมากเลยนะคะ เชิงสวย สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท จับจองกันมานะคะ ออกประมาณสีเขียวๆอ่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยงาม อ่า มาผืนนี้ ผืนนี้จะออกเป็นสีครีมหรือสีไข่ไข่ สีเหลืองออก เหลืองเหลืองนวลนวลตานะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ สีเหลืองนวลตาค่ะ นี่เลยนะคะ เชิงตีนจก สีเหลืองนวลตาประมาณนี้เลยนะคะ อัดผ้าเกาเรียบร้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท มาผืนสุดท้าย มาผืนสุดท้ายกันเลยนะคะ ผืนสุดท้ายนี่จะออกส้มโอรสโอรส เขาประมาณยืนพื้นด้วยสีส้มอ่อนๆ แล้วก็ยกดอกสีเหลืองนะคะ ยกดอกสีเหลืองทองเขาจะออกโทนส้มๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะคะ เชิงเห็นไหมคะ เชิงก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่เลย สีสวยมาก เชิงสวยมาก เชิงเป็นงานทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นค่ะ เชิงเป็นงานทอยกดอกสีส้ม หรือสีโอรสอ่อนๆ ถ้ามองใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่มองรวมๆก็จะเป็นสีโอรสนะคะ เขาจะยกดอกสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็ยืนพื้นด้วยสีส้มนะคะ ส้มๆอ่อนๆ แล้วเวลามองรวมๆก็จะเป็นเป็นประมาณนี้ นะคะ สวยงามนะคะ สวยทุกผืนนะคะ จับจองกันมาค่ะ ส้มอ่อนๆนะคะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ จับจองกันมาค่ะ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท ส้มอ่อนๆก็สวยไปอีกแบบนะคะ สีประมาณนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สองพันห้าร้อย ก็หมดไปแล้วนะคะ เรามีอะไรใหม่ๆ เราก็จะรีบเอามาอัปเดตนะคะ เอามาอัดวิดีโอนะคะ ไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะ ถ้าเป็นการไลฟ์สดนี่ก็คือต้องไวมาก คนดูนี่ก็ต้องไวมาก ในการไลฟ์สดนี่ก็คืออาจะต้องขายให้หมดในคลิปนั้นเลยนะคะ แต่การอัดวิดีโอเอามาให้ชมเนี่ย เราสามารถที่จะโทรคุยกันว่าผืนนี้ยังอยู่ไหม อี พี นี้ยังอยู่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นพิจารณาดูนะคะ ต้องไวด้วยนะคะ ชมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ถ้าเป็น YouTube ก็เป็นช่องผ้าทอสุโขทัย ถ้าคุณรักผ้าไทยคุณต้องรักผ้าทอจังหวัด